กำลายเพราะยกย้ายเป็นความ ข้อภัยลามจึงหยาดเพราะมาดไม่หัวใจข้อไปในผ่อนออกข้อไปนอกมีไกล ข้อเมื่อไปเมื่ออยู่หงโคลาอย่าได้มาเวทเวียงคิงและขอกัดกินขอเจ็บ ขอไม่ขอไข่ขอหนาวขอตั้งเหนือกับขอตั้งใจผมขอลายอย่าได้มาติดตีนติดมือและขอเกี่ยวของของปากขอวันนี้วันผูกอย่าได้มาถูกต้องเป็นต้น ขอลงอาจองค์เจ้าน้อง มองตอนเดิน ขอเจ็บใจเดินจุงสอนบ้านขอจุกายของวันนอน่วันและขอเมื่อยเด้ออย่าได้มาฝันจุกใจจุกฝันตาไกลและขอสิบสามและน้ำสิบห้า
สวัสดีครับวันนี้วันที แปด
เธอตกจากทิ้งจากเนื้อและขอจิตไข่ละเนื้อ
ตุลาคมนะครับ วันนี้วันที่แปดตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ขอโจรมานอย่ามาบานและขอทุกภัยอย่าได้ถึงผ่านขอเมืองลายขอปีคุ้มเจ้า
ผมอยู่ที่บ้านสันกลางนะครับวันนี้ จะมีพิธีเรียกว่า
เธอตกจากทิ้งจากเจ้าไปตามไป
รับขวัญนะครับของลูกหลานที่
ไปมือและขอจิตไว้จิตแดง ขอ
กลับจากการไปทำงานในที่ไกลๆมานะครับ
วันและขอตาม
เรียกว่าผูกข้อมือรับขวัญนะครับ
เปิดรับถูกแดนแล้ว
ก็ตอนนี้จะเป็นพิธีเกี่ยวกับการ
และขอเมื่อแล้วเมื่อพอจะได้มาต่อมาติดขอเป็นติดเป็นโตขอลายโสตกัน
ปัดขวัญ ปัดเคราะห์ออก นะครับ
ข้อลายปันลายสิ่งจงมวยมิ่งตาไก่เหือตกไปตามพระอาทิตย์ใส่แสงเหือตกไปตามพระจันทร์เด่นใส่ซอง
นะครับน้องสองคนนะครับไปทำงาน ไกลบ้านไกลเมืองนะครับกลับมาถึงบ้านก็จะมีการผูกมือรับขวัญ
เหือตกไปตามพระลองแผ่นดินสุดเหือตกไปตามที่พระพุทธเจ้าบ่ไว้ตั้งศาสนา
นะครับโดยคนเฒ่าคนแก่
เหือตกไป ตามโซลีขอเหือตกไปตามเส้นไหมขอเหือไหลไปตามเส้นได้ขอเหือคดไข้และไปสู่เมืองผีจักดาขอก็ขอเหือนี้จักกี่ขอก็ขอเหือแหล่นโดยทิพมนต์แก้วแก่นอาคมโดยตนผู้ดมพระพุทธเจ้าก็กล่าวเป็นคาถาว่าดังนี้สัพพะทุขาสัพพะพยาสัพพะโลกาวินาสันตุเต
ก็จะใช้น้ำสปอร์ต นะครับเรียกว่าเป็นการปัดเคราะห์ออกก่อน
กัสสะ อโมหิโอกาสิติรถาหิกัสสะอโมหิโอกาสิติรถาหิกัสสะอโมหิโอกาสิติรถาหิเอาละ
นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีสำหรับการปัดเคราะห์นะครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูพิธีผูกข้อมือกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ